ไม่
โอเค โอเค เอาใหม่ อาจารย์อ่านก่อนนะ วันนี้วันที่ 20 เดือนมกราคม
โอ้
2568 69 2569
มีมีมี
วันนี้วันอะไรครับ วันพุธหรือวันอังคาร
วัน อังคารครับ
วันอังคาร Today is Tuesday, the 20th of January 2026. 2.3. Complete the sentences using these verbs. Sometimes you need the negative. Complete แปลว่าทำให้สมบูรณ์ ในที่นี้หมายความว่า เติม ให้เติม ให้เติม ทำให้สมบูรณ์คือให้เติม sentences ประโยค using โดยการใช้ this verb กริยาเหล่านี้ ทำให้สมบูรณ์ซึ่งประโยคโดยการใช้ กริยาเหล่านี้ Complete the sentences using this verb. Sometimes บางครั้ง you need คุณ ต้องการ the negative ประโยคปฏิเสธ negative คือประโยคอะไร ประโยคปฏิเสธ
ประโยคปฏิเสธครับ
need แปลว่าจำเป็น แปลว่าต้องการ หมายความว่า บางครั้งเนี่ยในประโยคเนี่ย บางทีเราก็ต้อง สร้างให้เป็นประโยคปฏิเสธ ด้วย เข้าใจไหมครับ ดูเนื้อหาของมัน เนื้อหามันประโยค มันควรที่จะ เป็นบอกเล่าหรือปฏิเสธ ดังนั้นบางครั้งเราจำเป็นจะต้องสร้างประโยคให้เป็นประโยคปฏิเสธ โอเคไหมครับ
ครับ
โอเคไหม เช่นประโยคว่า พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก พระอาทิตย์ไม่ได้ขึ้นทางทิศตะวันตก อย่างเงี้ยใช่ไหม ตามความเป็นจริงโอเคไหมครับ
ครับ
ตามความเป็นจริง อ่ะ เราอันดับแรกเรามาดูกริยาที่เขาให้มาก่อน แปลให้ได้ แปลกริยานี้ได้ เสร็จแล้วเราก็ถึงจะเอาไปใส่ในประโยคให้ถูกต้องให้ตรงนะครับ ไม่ยาก โอเคนะ believe ว่าดิ
Believe
believe แปลว่า believe เชื่อ
เชื่อครับ
คำแรก believe
Believe
believe เชื่อ คำที่สองอ่านว่าไง eat กิน
Need
กิน eat กิน คำที่สาม flow
Flow
สระโอลอลิงกัม flow
Flow
flow flow แปลว่าไหล เช่นน้ำไหล น้ำไหล flow ไหล go ไป
Go ไป
Grow คำต่อมา grow มีรอกำ grow เต็มนี้ว่าปลูก
Grow
แปลว่าปลูกแปลว่าเจริญเติบโตก็ได้
Grow
Grow คำนี้มีรอกำรอเรือกำ grow แปลว่า ปลูกแปลว่าเจริญเติบโตแปลได้สองอย่างแปลว่าปลูกเช่นเราปลูกต้นไม้ หรือแปลว่าเจริญเติบโตเช่นต้นไม้เจริญเติบโต Make แปลอะไร make make แปลว่าทำ
แปลว่าทำ
Rise rise แปลว่าขึ้นเช่นพระอาทิตย์ขึ้น หรือเรายกมือขึ้นอย่างเงี้ย rise แปลว่าขึ้น Tell ว่าอะไร tell บอก tell บอก
บอก
Translate translate แปลเช่นเราแปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย เราเรียกว่าแปลแปลก็คือ translate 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 แปล tell บอก rise ขึ้น ขึ้นหรือยกขึ้น make ทำ grow ปลูกหรือเจริญเติบโต
Grow
ปลูกเจริญเติบโต
เจริญเติบโต
go ไป flow ไหล เช่นน้ำไหล eat กิน believe เชื่อ
กิน กิน
อ้าวลองอ่านอาจารย์ฟังทีอ่านแล้วก็แปลด้วยอ้าวอ่านเร็ว
Believe
เชื่อไป
เชื่อ Eat กิน Fall
Flow มีลอลิงกับ L เท่ากับลอลิง flow ว่าอะไร flow
Fall
แปลว่าอะไร flow แปลว่าไหลเช่นน้ำไหล
Grow
แปลว่าไหล flow ไหลไป go แปลว่าไป
Go
ต่อไป
Go
grow grow มีรอกล้ามตัวนี้
Grow
grow grow แปลว่าอะไร grow แปลว่าอะไร
Grow
grow grow แปลว่า
เฮ้ได้
อะไร เมื่อกี้บอกไปสองรอบแล้วแปลว่าอะไร grow แปลว่าปลูกเช่นเราปลูกต้นไม้น่ะปลูกแปลว่าปลูก
โอ้
ปอปลาลอลิงสลูกอไก่ปลูก
Grow garden
grow แปลว่าอะไร grow ปลูก
Grow
เช่นปลูกต้นไม้ปลูกผัก
นี่คือเฉย
นะ grow อีกความหมายหนึ่งแปลว่าเจริญเติบโต ต่อไป make make แปลว่าอะไร make แปลว่าทำ
ว่าทำ
ต่อไป write
Right now
Rise ตัวนี้แปลว่าอะไร rise ตัวนี้
แปลว่า
rise ตัวนี้แปลว่าอะไร rise แปลว่า
Right ตัวนี้แปลว่า
ขึ้น rise แปลว่ายกขึ้น rise แปลว่าขึ้น เช่นพระอาทิตย์ขึ้น rise แปลว่ายกขึ้น เช่นยกมือขึ้น โอเคไหมนั้นศัพท์เนี่ยบางศัพท์มันแปลได้หลายความหมาย tell แปลว่าบอก translate แปล เช่นแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย translate ว่าตาม believe
Believe.
Eat
Me.
flow
Grow.
go
Grow.
grow
Grow.
make
Make.
rice
Rice.
tell
Tell.
translate
Translate.
translate แปล โอเค ตอนนี้เราได้ความหมายทุกคำแล้ว เรารู้ความหมายทุกคำแล้ว ทีนี้เราก็มาใส่ในประโยค เขามีข้อ 1 กับข้อ 2ทำให้แล้ว ตัวอย่างนะ ข้อ 1 one the earth goes round the sun. The earth goes round the sun. The earth goes round the sun แปลว่าอะไรครับ Earth แปลว่าโลก โลกนี้หมุน รอบๆดวงอาทิตย์ round แปลว่ารอบๆ the sun ดวงอาทิตย์ goes แปลว่าไป ก็คือมันหมุนรอบใช่ไหม โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ ใช่ไหมครับ โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ พอมันหมุนรอบไป มันก็จะเกิดฤดูต่างๆเข้าใจไหมครับ ด้านไหนที่มัน
ครับ
ใกล้กับดวงอาทิตย์มันก็จะร้อน ด้านไหนไม่ใกล้มันก็จะหนาวนะแดดไปไม่ถึงเอาข้อ 2 ตัวอย่างให้แล้ว Rice doesn't grow in cold climate. Rice doesn't grow
Rice doesn't grow in
in cold climate.
cold climate.
Climate แปลว่าสภาพอากาศ ข้าว rice แปลว่าข้าว ข้าวไม่เติบโตในอากาศที่หนาว เมืองหนาวปลูกข้าวไม่ได้เข้าใจไหมครับ ข้าวมันต้องการอะไร ข้าวมันต้องการแสงแดด ต้องการน้ำและแสงแดด แต่เมืองหนาวเนี่ยมันไม่มีแสงแดด ข้าวก็ไม่มีแสงแดดสงเคราะห์แสงมันก็จะไม่เติบโตเข้าใจไหมครับ นะ เขาต้องซื้อข้าวกิน เขาต้องซื้อข้าวกินเข้าใจไหมครับ
ครับ
โอเคไหม
ครับ
Rice rice ข้าว rice doesn't grow
Right
in cold climates.
right Doesn't grow
In cold climate.
in cold climate.
Climate แปลว่าสภาพอากาศ cold หนาว doesn't grow ว่าไม่เติบโต ข้าวไม่เติบโตในอากาศหนาว โอเคครับ อ้าวมาดูข้อ 3 ทำเอง เอาข้อ 3 ใส่อะไรครับ The sun ดวงอาทิตย์
ข้อสาม
The sun ดวงอาทิตย์ in the east ในตะวันออก มันทำอะไรตอนตะวันออกฮะดวงอาทิตย์มันทำอะไร
Four
ดวงอาทิตย์มัน rise นี่ rise แปลว่าขึ้น นี่ rise เห็นไหม rise แปลว่าขึ้น rise แปลว่าขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นที่ตะวันออก
ไม่ใช่ fall หรอครับ
ฮะ อะไรนะ
ไม่ใช่ fall
ไม่ใช่ right The sun rise in the east. The sun rise in the east. Rise เติม s ด้วยนะ rise เติม
In the east.
s ด้วย The sun rise in the east. พระอาทิตย์ขึ้นในด้านทิศตะวันออก in the east east ว่าทิศตะวันออก
ออก
east ทิศตะวันออก ตัวนี้ใช้คำว่า rise แปลว่าขึ้น อ้าว ข้อ 4 bee bee แปลว่าอะไร bee bee แปลว่าอะไร bee ฮะ
ปี
bee แปลว่าอะไร bee แปลว่าผึ้ง รู้จักผึ้งไหม
พึ่ง
ผึ้งผึ้งมันทำอะไรครับ honey honey แปลว่าน้ำผึ้งผึ้งมันทำอะไรกับน้ำผึ้งฮะมันทำอะไร
กลิ่น
ผึ้งมันสร้างน้ำผึ้ง
กลิ่นครับ
มันเป็นผู้ผลิตน้ำผึ้ง ตัวนี้ตอบ make ตัวนี้ตอบ
เขาไม่กิน
make Bee make honey. Bee make honey.
เขาไม่รู้
ผึ้ง สร้างน้ำผึ้ง honey ว่าน้ำผึ้ง มันเป็นคนสร้างเข้าใจไหมเป็นคนผลิตขึ้นมาน่ะ มันเป็นคนทำ make แปลว่าทำแปลว่าสร้าง Bee make honey. ผึ้งสร้างน้ำหวาน honey คือน้ำผึ้งผึ้งสร้างน้ำผึ้งโอเค ต่อไปข้อ 5 vegetarians vegetarians อะไรครับ
เปลี่ยน
vegetarian แปลว่า คนกินมังสวิรัติ
เป็นมังสวิรัติ
คนกินมังสวิรัตินี้เขากินอะไรได้บ้าง และเขาไม่กินอะไรฮะฮะ
เขา
เขาไม่กินเนื้อ
ไม่กินเนื้อเขาไม่กินหมู
เขากินแต่ เขาไม่กินเนื้ออะไรที่เป็นเนื้อสัตว์เขาไม่กินกินแต่ผักกับถั่ว
ไม่กินไก่
กินแต่พืช ผักถั่ว เราเรียกคนนั้นว่าพวกมังสวิรัติพวกที่กินมังสวิรัติเราเรียกว่า vegetarian Vegetarian vegetarian
Vegetarian.
ตัวนี้ตอบอะไร
Vegetarian.
ตอบอะไร
ตอบว่า
Don't eat บางครั้งเป็นปฏิเสธ เราก็ต้องใส่ปฏิเสธเข้ามาเขาบอกบางครั้งเป็นปฏิเสธนะ ต้องเป็น don't eat meat vegetarian นี้ไม่กินเนื้อครับ ใช่ไหม ถูกไหม Don't เติม don't do not do not ก็เป็น don't don't eat meat เติม
Don't eat meat.
eat ครับ vegetarian ไม่กินเนื้อ พวกมังสวิรัตินี้ไม่กินเนื้อ Vegetarian don't eat meat meat แปลว่าเนื้อ ต่อไปข้อ6
Don't eat meat.
An atheist
And atheist.
atheist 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 อะไรครับ
Atheist.
ในวงเล็บในนี้ in God ในพระเจ้า ลองเดาสิ ตอบอะไร
อืม
แปลว่าไม่เชื่อ
อ่า ไม่เชื่อ
atheist แปลว่า ผู้ไม่เชื่อในพระเจ้า คนไหนที่ไม่เชื่อ
Believe
ในพระเจ้า เราใช้
Believe
atheist นะใช้เติม believe ต้องเป็นปฏิเสธ
Believe.
ต้องทำเป็นประโยคปฏิเสธ An atheist doesn't เป็นเอกพจน์
อืม
doesn't believe in God ถ้า doesn't ใช้ don't ไม่ได้
ว้าว
atheist เป็นเอกพจน์
ว้าว
เป็นเอกพจน์ปฏิเสธเป็น doesn't นะ does not นะ does not เป็น doesn't An atheist doesn't believe in God พวกไม่เชื่อในพระเจ้านี้ไม่เชื่อในพระเจ้า atheist แปลว่าคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้านะเขาก็จะไม่เชื่อในพระเจ้าเข้าใจไหม An atheist doesn't believe in God believe แปลว่าเชื่อ อันนี้แปลเขาไม่เชื่อ ก็เติม does not เข้ามา does not อ่านย่อว่า doesn't doesn't An atheist doesn't believe in God ง่ายๆง่ายๆเอาต่อไป
แล้วแต่
อะไรครับ An interpreter แปลว่าอะไรเดาสิ interpreter
Interpreter
แปลว่าล่าม รู้จักล่ามไหม
ล่ามโซ่
ล่าม ล่าม เช่น พระอาจารย์พูดภาษาไม่ได้ พระอาจารย์ต้องให้ล่ามมาแปลให้พระอาจารย์ พระอาจารย์ถึงจะเข้าใจ เข้าใจไหม ล่ามภาษาอังกฤษเรียกว่า
Google
interpreter รู้จักล่ามไหม เวลาเราไปต่างประเทศ แล้วเราพูดภาษาประเทศนั้นไม่ได้ แต่มันมีคนพูดได้เราก็จ้างไป จ้างเขาไปทำหน้าที่เป็นล่าม แปลให้เราเข้าใจ คนที่ทำหน้าที่แปลภาษา เราเรียกว่าล่าม โอเคไหม ล่าม ภาษาอังกฤษเรียกว่า interpreter อ่านอ่าน interpreter
Interpreter.
interpreter
Interpreter.
interpreter ล่าม เอากริยาตัวไหนมาใส่กริยาข้างบน
อืม
Translate แปลว่าแปล เอา translate ตัวสุดท้าย
Translate
แปลว่าแปล
Translate ครับ
แปล แปลว่าแปล Interpreter translate from one language into another ล่ามแปลจากภาษาหนึ่งเป็นอีกภาษาหนึ่ง
แปล
นั้นตัวนี้ตอบ translate translate เติม s ด้วยนะ เติม s ด้วย ในนี้มันไม่มีเติมเราต้องเติมครับ ประธานเป็นเอกพจน์กริยาต้องเติม s interpreter ล่าม translate แปล from จาก
โม
one language ภาษาหนึ่ง into another language เป็นอีกภาษาหนึ่ง โอเคไหมนั้นข้อ 7 ตอบ translate ข้อ 9 liar are people who tell อะไรครับ Don't tell don't tell
Tell. Don't tell.
don't tell the truth the truth truth ความจริง liar แปลว่าคนขี้โกหก liar liar คนขี้โกหก are people เป็นคน people เป็นคน who ผู้ซึ่ง คนขี้โกหกเป็นไงครับ เขาจะไม่บอกความจริงใช่ไหม
ก็จะไม่บอกความจริงนะ
ใช่ เขาก็จะบอก who ผู้ซึ่ง who แปลว่าผู้ซึ่ง อยู่กลางประโยคแปลว่าผู้ซึ่ง แต่อยู่ต้นประโยคแปลว่าใคร อยู่กลางประโยคแปลว่าผู้ซึ่ง ผู้ซึ่งไม่บอกความจริง ตัวนี้ก็จะเป็น who don't do not do not เป็น don't don't tell เอาคำว่า tell มากับ tell ตัวนี้ tell แปลว่าบอก แล้วก็ต้องตอบว่า do not หรือ don't tell the truth truth ความจริง คนขี้โกหกคือคนผู้ซึ่งไม่พูดความจริง ไม่บอกความจริง don't tell the truth นั้นตัวนี้ตอบว่า don't tell the truth
The truth. The truth.
Yeah, liar แปลว่าคนขี้โกหก คนหลอกลวง คนขี้โกหก liar liar people ประชาชน
Liar.
Yeah, liar คนขี้โกหก คนหลอกลวง
Liar.
liar ตัวนี้ตอบคำว่า tell นะ
Liar.
tell นะ ใช้ do not เข้ามา do not หรือ don't นะ โอเคจบไปข้อ 9 The river Amazon แม่น้ำ Amazon ตอบอะไรเลยเหลือกริยาตัวเดียวเหลือกริยาตัวเดียว
The river.
ตัวไหนมาเติม flow แปลว่าไหล
For.
flow ไหล river Amazon แม่น้ำ Amazon river ว่าแม่น้ำ Amazon ก็เป็นชื่อแม่น้ำ river แม่น้ำ แม่น้ำ Amazon flow เอา flow เติมเข้ามา flow เติม s ด้วย Flow into the Atlantic Ocean แม่น้ำอเมซอนไหลเข้าไปในมหาสมุทรแอตแลนติก นั้นตัวนี้ตอบว่าอะไร flow ครับ flow ว่าอะไรกับ flow ครับ ไหล
โอ
flow แปลว่า
ไหล
ไหล เหมือนกับน้ำไหลอะ
ไหล
แม่น้ำอเมซอนเนี่ยมันไหลเข้าไปในมหาสมุทรแอตแลนติก ตัวนี้ตอบ flow ครับ flow เติม s ด้วยนะครับ flow เติม s ด้วยนะ โอเค จบแล้ว จำได้ไหมเนี่ย จำได้ไหม
จำได้
ฮะ เราต้องได้คำศัพท์ เราต้องแปลคำที่เขาให้มาให้ได้ก่อน แล้วในประโยคข้อ 1 ถึงข้อ 9 ก็ต้องแปลให้ได้ เข้าใจนะอ้าวทวน ทวนก่อนค่อยจบนะ believe เชื่อ eat
Believe
eat กิน
รีบ
eat กิน
รีบกิน
flow ไหล
โกไหล
go ไป
โกไป
grow ปลูกหรือเจริญเติบโต ในที่นี้แปลว่าเจริญเติบโต grow เจริญเติบโต make ทำ rise ขึ้น
เย่
ขึ้น เช่นพระอาทิตย์ขึ้น
Rice
rise
ขึ้น
ขึ้น เช่นพระอาทิตย์ขึ้น tell บอก translate แปล
เทลบอ
translate ว่าแปล อ่ะศัพท์ยากในที่นี้มีหนึ่งคำ
แปร
climate สภาพอากาศ
ใคร
อย่า honey ผึ้ง honey น้ำผึ้ง honey น้ำผึ้ง bee ผึ
อย่างนี้เหรอ้
ง honey น้ำผึ้ง
เงี้ย
Vegetarian นักมังสวิรัตินักมังสวิรัติเราเรียกว่า vegetarian นะ atheist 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 คนไม่เชื่อในพระเจ้า
อ่ะเทล
คนไม่เชื่อในพระเจ้า
อ่ะ
เราเรียกว่า atheist interpreter
อินเตอร์
interpreter preter preter มีรอกำ pre pre interpreter ล่าม ล่ามหรือนักแปล ล่ามหรือนักแปล liar liar คนโกหกหลอกลวง the truth ความจริง โอเคไหมครับ วันนี้พอยัง พอยัง
ครับผม
พอแล้วนะ โอเคเนาะ โอเค เดี๋ยวสักหน่อย5 นาทีอาจารย์ส่งวิดีโอให้นะ โอเคเนาะ ครับ วันนี้เอาแค่นี้ครับ
แต่เนาะ